การขับเคลื่อนโครงการพัฒนาองค์กร พช.เชียงราย CLEAR+ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย บุคลากรสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงเชียงรุ้ง นางสาวชนิดาเทพพา พัฒนาการอำเภอเวียงเชียงรุ้ง นางสาวปภาดาคงจันทร์ นักวิชาการพัฒนาชุมชนชำนาญการ นางสาวชลวีชนกล้าหาญ นักวิชาการพัฒนาชุมชนปฏิบัติการ การขับเคลื่อนงานพัฒนาองค์กร ด้วยกลยุทธ์ สาม เอส To พช.เชียงราย CLEAR+ เนื่องจากสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอเวียงเชียงรุ้ง มีอัตรากำลังเจ้าหน้าที่จำนวน สอง ราย มีพื้นที่ในการทำงานจำนวน สาม ตำบล และมีภารกิจรวมถึงกิจกรรมตามยุทธศาสตร์ที่เทียบเท่ากับอำเภออื่นๆ จึงมีปัญหางานล้น ซึ่งเป็นโจทย์ที่ท้าทายในการบริหารงานของอำเภอ จึงได้มีการประชุมภายในสำนักงาน เพื่อระดมสมองวางแผนและหาวิธีการขจัดจุดอ่อนเพิ่มจุดแข็งในการพัฒนางานชุมชน โดยใช้กลยุทธ์ สาม เอส Small Smile และ Smart Small จิ๋วแต่แจ๋ว พัฒนาเจ้าหน้าที่ให้มีคุณภาพ รู้บทบาทตามหน้าที่ของตน พี่สอนน้องในเรื่องวิธีการทำงานที่ถูกต้องและการทำงานในพื้นที่ ส่วนน้องก็บอกพี่ในเรื่องที่ถนัด เช่น เทคโนโลยีเป็นต้น Smile ยิ้มไว้ก่อนแม่สอนไว้ สวัสดีกันด้วยรอยยิ้มและให้กำลังใจในการทำงาน เพื่อสร้างความสุขในการทำงาน Smart มีเป้าหมายเจาะจงในการทำภารกิจต่างๆ มาวางเป้าหมายให้ชัดเจนทุกมิติของการทำงาน ด้านการบริหารงานงบระบบคน มีความสำเร็จในการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติงาน และแผนการใช้จ่ายงบประมาณ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ สามารถเบิกจ่ายงบประมาณในไตรมาสที่ หนึ่งถึงสี่ ได้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หนี้ค้างชำระของกองทุนพัฒนาบทบาทสตรี ลดลงเหลือจำนวนร้อยละ หนึ่งจุดแปดเก้า ตัวชี้วัดการประเมินผลการปฏิบัติราชการได้ค่าคะแนนระดับ ห้า ด้านการให้บริการแก่ประชาชน สามารถให้บริการด้วยความสะดวกรวดเร็ว หน้าไม่งอรอไม่นาน บริการด้วยความเสมอภาค ด้านการประสานงานดี มีการสร้างความร่วมมือระหว่างหน่วยงานและผู้นำ องค์กรเครือข่าย ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน คณะกรรมการพัฒนาสตรี กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตกองทุนแม่ของแผ่นดิน กองทุนหมู่บ้าน กลุ่มโอท็อป และเครือข่ายสอชต สรุปผลปฏิบัติการด้านสิ่งแวดล้อมในสถานที่ทำงานตามหลัก ห้า ส จัดประชุมทีมงานสร้างความเข้าใจ จัดทำประกาศมาตรการ ห้า ส ให้ทุกคนได้ทราบ มีกิจกรรม Big Cleaning Day ทำความสะอาดพื้นที่ภายในสำนักงานและโต๊ะทำงานเดือนละหนึ่งครั้ง จัดบริการที่นั่งและบริการน้ำดื่มสำหรับผู้มาติดต่อราชการ และจัดจุดบริการสืบค้นข้อมูลภายในสำนักงานเพื่ออำนวยความสะดวก ปิดไฟและแอร์ช่วงพักเที่ยงและหลังจากเลิกงานทันที ผลการขับเคลื่อนการดำเนินงานองค์กรคุณธรรม ด้านพอเพียง มีการปลูกผักสวนครัวสร้างความมั่นคงทางอาหาร โดยใช้หลักผู้นำทำก่อน เริ่มต้นภายในครัวเรือน ขับเคลื่อนการดำเนินงานการขจัดความยากจนและพัฒนาคนทุกช่วงวัยอย่างยั่งยืน ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ให้กับครัวเรือนยากจน ด้านมีวินัย มีการร่วมอนุรักษ์ สนับสนุน ส่งเสริมการสวมใส่ผ้าไทย โดยการแต่งกายด้วยผ้าไทยอย่างน้อยสัปดาห์ละสามวัน ด้านความสุจริต มีการประกาศเจตนารมณ์ สุจริต โปร่งใส พช.เชียงรายใสสะอาด และ No Gift Policy สร้างความรู้ความเข้าใจของภาคประชาชน และปลูกจิตสำนึกการเป็นพลเมืองที่ดี โดยการดำเนินโครงการส่งเสริมการพัฒนาชุมชนธรรมาภิบาล ด้านจิตอาสา ส่งเสริมให้ผู้นำอาสาพัฒนาชุมชน มีกิจกรรมขับเคลื่อนตามภารกิจ ด้านความกตัญญู มีการร่วมกิจกรรมราชพิธี กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติ เพื่อเป็นการแสดงความจงรักภักดีต่อสถาบันพระมหากษัตริย์ มีการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ผลการขับเคลื่อนกิจกรรม หนึ่งคน หนึ่งงานโดดเด่นเห็นผลลัพธ์ และ หนึ่งอำเภอ หนึ่งผลสำเร็จเป็นต้นแบบ ผ่านช่องทาง เฟซบุ๊ก และ ไลน์ เพื่อให้ประชาชนได้รับทราบถึงผลสำเร็จของการขับเคลื่อนกิจกรรม
อำเภอเวียงเชียงรุ้ง จังหวัดเชียงราย เย้